คนที่เกิดวันจันทร์แนะนำกระเป๋าสตางค์ใบสีดำ สีน้ำเงิน สีน้ำตาล และกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียว โดยเฉพาะกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาล เป็นสีที่อยากแนะนำที่สุด ด้านในของกระเป๋าสตางค์จะเป็นการปั๊มจมลงทอง ปั๊มลึกลงไปที่ผิวของกระเป๋าสตางค์หนังเป็นหนังเกรดพรีเมียมค่ะ พิมขออนุญาตให้ดูใกล้ๆนะคะ ปั๊มจมลงทองทั้งหมดทั้งสองด้านเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นใบยาวซิปรอบสายคล้องถอดเก็บได้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ความยาวของเขาเจ็ดนิ้วครึ่ง ความกว้างสี่นิ้ว รุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยจะมีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญด้านในของกระเป๋าสตางค์ ใส่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ และรุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วย ช่วงนี้ยังมีส่วนลดอยู่สำหรับรุ่นนี้ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเขาจะเป็นหนังสเฟียโนแบบนี้เลยนะคะ หางซิปจะเป็นวิธีการยิงเลเซอร์ค่ะ ซึ่งสายคล้องจะมีในกระเป๋าสตางค์ใบยาวและกระเป๋าสตางค์ใบกลาง อ๋อ พินลืมบอกไปค่ะ ด้านหลังของกระเป๋าสตางค์นะคะ มีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพินขออนุญาตให้ดูนะคะ ซึ่งช่องสำหรับใส่เอกสารก็ลึกเลยทีเดียวค่ะ ใส่เอกสารได้เยอะมากๆเลยนะคะ